วันนี้ plus สอง upgrade plus สามครับ Ford Everest
โอเค ยี่สิบเจ็ดโวลต์ and ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ and water tank ใส่ water tank นี้โอเค and hydrogen นี้โอเค hydrogen นี้
นี้โอ้โหสิบเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า How you feel?
More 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 power ดู more power
อืม
and more smoother than
แต่ภาษาไทยแล้ว
เอาเหรอภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ฉันเข้าใจไม่เป็นไร
เอาเหรอหรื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 อเบาขึ้นเบาขึ้นกว่าเดิมเทียบกับตัวเดิมได้ไหมเออ
ใช่อันนี้
แล้วก็มีพลัง
เอ่อ plus two เอ่อ plus สอง or plus สามเป็นอะไร
ใช่
นี่แรงเพิ่มอีกไหม plus สาม
รู้สึกว่ามีแรงเพิ่มอีกครับคือใช้ใช้พลังเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้คันเร่งอะน้อยน้อยกว่าเดิมอีก
อืม
น้อยกว่าเดิมเลยแค่แตะก็มาแล้วแล้วเวลาลอยตัวปล่อยเลยแทบจะปล่อยได้เลยยังจากอัตราเร่งแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองผมว่าดีขึ้นเลยเห็นเลยแล้วต้องเดี๋ยวดูกันยาวๆจากระยะทางก็ขับมาพักหนึ่งแล้วครับ
ใช่ใช่
ว่าน่าจะเสถียรละ
โอเค